สนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไขใสสะอาด ผลิตภัณฑ์ตราทิพรสแค่มีทิพรสก็อร่อยครบรส เครื่องซักผ้าไฮเออร์
เมนูที่2แล้วครับท่านผู้ชมครับเมนูแรกเป็นไก่ทอดขมิ้นเรียบร้อยเมนูที่2ก็จะเป็นไก่ต้มขมิ้นกับฟักเขียวครับเดี๋ยวผมมีส่วนผสมก็คือผมมีกระเทียมรากผักชีพริกไทยอันนี้ผัดรวมกันกับน้ำมันให้หอมก่อนนะครับผมก็จะใช้ไก่ผัดด้วยกันเหมือนกันนะครับแล้วเราก็จะเติมน้ำลงไปเราจะใช้ฟักเขียวครับใส่ลงไปพร้อมกับนี่ฮ่วยซัวครับแบบสดหรือโกโบนะครับที่ซื้อจากเป็นรากๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับปอกเป็นสีขาวๆแล้วก็เอามาสไลด์บางๆนะครับแล้วก็เกากี้หน่อยครับขมิ้นเนี่ยตัวเอกเพราะมันจะเหลืองเราต้องใช้ถุงครับตำเขาแล้วก็ใส่ลงไปนะครับเดี๋ยวผมมาดู รากผักชี ใส่รากผักชีก่อนนะครับเดี๋ยวล้างนิดนึง ย่ำๆนิดนึงให้หอมครับใส่ลงไป กระเทียมครับเสร็จแล้วน้ำมันครับผมใช้น้ำมันถั่วเหลืองตาองุ่นนะครับนิดหน่อยครับผัดเพื่อที่ให้สามเกลอเราหอมเท่านั้นเองครับเสร็จแล้วยังไม่ทำอะไรนะครับมาดู ฟักเขียวก่อน เราจะใช้สักครึ่งลูกครับ ปอกผิวข้างนอกคือเปลือกข้างนอกออกบางๆเนี่ยครับ ผมล้างสักหน่อยครับ ครับ ผมก็จะเอา เม็ดออกนะครับอันนี้ทำเตรียมก่อน เผื่อเคียงเราจะทำพวกผักแล้วค่อยไปทำเนื้อสัตว์กันทีหลังครับ เอาละครับ หั่นเป็นชิ้น ไม่ต้องหนามากนะครับเพราะเดี๋ยวเคี่ยวเราใช้เวลานานเกินไป เราจะ ต้มให้เขา ใสพอหั่นบางๆเนี่ยมันจะใสง่ายหน่อยครับ แต่ถ้าใครชอบที่จะต้องเคี่ยวไก่นานๆจนเปื่อยเนี่ย ฟักเขียวเนี่ยหั่นให้ใหญ่หน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าเขาจะได้นุ่มแล้วก็มีเนื้อสัมผัสไปอีกแบบหนึ่ง นะครับแต่ผมตอนนี้เนี่ยอยากจะทำแบบ สมมุติอยู่กับบ้าน แล้วมีคนรอนั่งกินซุปของผมอยู่เนี่ย เราก็จะต้องหั่นแบบนี้ครับเพื่อที่จะทำให้เขา สุกเร็วแล้วก็เปื่อยเร็วนะครับ โอเคผักครับมาถึง ฮ่วยซัวของเราครับ ผมหั่นบางๆไว้สำหรับเคี้ยวได้เลยนะครับ วางรวมกันไว้เลยครับแล้วก็มีเก๋ากี้นี่ครับผมพักไว้ตรงนี้หน่อย แล้วเดี๋ยวผมล้างนิดนึงครับ โอเค ล้างเรียบร้อย จากนั้น เราก็จะมาดูไก่ของเราครับ ทีนี้ตัวไก่เนี่ย ทำได้สองแบบเอาทั้งกระดูกก็ได้ นะครับแล้วก็ สับไปทั้งกระดูกเลยเคี้ยวก็ได้หรือจะแล่แบบผมนี่ก็ได้นะครับและตัวกระดูกเนี่ย เราก็จะเก็บเอาไว้สำหรับ ใส่ลงไปในซุปเพื่อเป็นสต๊อกเหมือนกันจะได้หอมน้ำซุปจะได้หวานด้วยครับ บางทีหนังก็จะทำให้เรา ซุปมันขึ้นแต่ว่าผม ก็ตัดออกไว้ก่อนครับพอติดชิ้นเนื้อแล้วก็กินแล้วอาจคนไม่ชอบหนังอาจจะเลี่ยนได้ โอเค ทีนี้ผมหั่นเป็นอย่างนี้นะครับให้เป็นเต๋าท่านผู้ชมครับ ให้เป็นเต๋าพอชิ้นพอคำหรือถ้าใครแบบต้องการเป็นน่อง ทั้งน่องแบบนี้นะครับก็ทำได้เหมือนกันแล้วก็ต้มฟักเขียวให้ชิ้นใหญ่ๆหน่อยพอๆกับตัวน่องไก่นะครับแล้วก็เคี่ยวนานหน่อย ก็จะหวานหอมอีกเหมือนกันแต่ผมใช้เป็นเนื้ออย่างนี้เลย เรียบร้อย ผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยครับ ผัดตรงนี้ให้เขาหอมพริกไทยเนี่ยแหละครับสามเกลอเนี่ยแล้วผักชีกระเทียมพริกไทยหอมซะหน่อยครับ หอมน้ำมันนะครับ อันนี้เป็นขมิ้นนะครับ ผมจะปอกแล้วเดี๋ยว เราก็จะมีถุงไว้สำหรับตำเขา จะได้ ไม่เหลืองไปหมดครับ โอเค เอาละครับได้กลิ่นหอมเรียบร้อยผมก็จะใช้ไก่ครับ กระดูกลงไปด้วย ผัดไก่ให้พอหอมๆเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วเรามาดูขมิ้นเลยครับ ปอกแล้วให้มือหยิบไปได้หน่อยครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเหลือง ใส่ลงไปในถุง โอเคทีนี้ไก่เราเรียกร้องเราแล้ว ในเตาครับ ใส่ฟักเขียวกับฮ่วยซัวลงไป ฟักไก่นิดนึงครับทีนี้ ขมิ้นครับ ค่อยๆบุบหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ ผมใส่น้ำก่อนครับรู้สึกว่าเสียงเรา ต้องการน้ำเพื่อความหอมแล้วครับนี่ เราก็จะปล่อยเขาให้เดือดอย่างนี้ก่อนนะครับไม่ต้องเป็นห่วงว่าเขาจะติดก้นแล้วจะดำจะเหลืองอะไรจะกรอบปล่อยเขาไปก่อนเลยเรามาสนใจนี้เลยครับ ขมิ้นกันครับ ผมอยากจะเห็นขมิ้นที่เป็น ชิ้นที่ไม่ละเอียดมากจนเกินไปนะครับอยากจะให้เขามีเนี่ยหยาบๆลงไปนิดนึงครับ หอมเลย สรรพคุณก็อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับตัวขมิ้นเขามีเยอะมากๆทีนี้เร่งไฟครับ ให้เขาเดือด นี่ครับเกากี้ของเราครับที่เป็นเหมือนลูกเกดแบบนี้แต่สีแดงๆเนี่ยเราก็ใส่เลยครับทีนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมก็ทำความสะอาดตรงนี้ซะหน่อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ซุปเดือดแล้วเราจะใส่น้ำปลาปรุงนะครับ ตอนนี้ปล่อยเขาเดือดก่อน เอาละครับเดือดแล้วแต่ว่าผมลดไฟลงนะครับแล้วก็เราตักฟองออกซะหน่อยนะครับแต่อย่าพยายามอย่าตักเกากี้ออกไปด้วยนะครับ ปล่อยเบาๆแบบนี้ไปสักแป๊บหนึ่งให้เขา ละอุแล้วก็นุ่มไปทุกอย่างครับเดี๋ยวมาชิมกัน เอาละท่านผู้ชมครับซุปเราปล่อยเดือดเบาๆเบาๆเนี่ยจนตัวซุปน้ำเขาใสเลยนะครับและตัวฟักเราก็เริ่มจะใสแล้วแต่ว่าตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยปรุงรสแล้วก็ชิมได้เลยแต่ถ้าเหลือเนี่ยเก็บแล้วก็พรุ่งนี้มาอุ่นอีกที อร่อยเดี๋ยวผมปรุงหน่อยครับเราไม่ต้องปรุงอะไรมากเลยใส่เติมเค็มอย่างเดียวครับเพราะหวานเนี่ยมีอยู่แล้ว นี่เลยครับเดี๋ยวชิมหน่อยก่อนที่จะไปไกล โอ้โห ได้เรื่องละอีกอย่างที่อยากจะต้องได้นะครับคือผักชีหั่นเป็นท่อนๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ อร่อยอย่างนี้แล้วเราปิดได้เลยครับมันใสสวยอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ตักเลยครับ ถ้าอยู่ใกล้ผมเนี่ยท่านผู้ชมจะน้ำลายไหลแน่ๆเลยผักชีครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับไก่ต้มขมิ้นกับฟักเขียวครับเดี๋ยวมาชิมกันครับ มาชิมกันก่อนละครับเอาแมสออกก่อนครับ ผมขอไก่นะครับฮ่วยซัวเกากี้ครับ ไก่นุ่มเลยครับท่านผู้ชมครับรสชาติของขมิ้นนะครับเราใช้ขมิ้นเหลืองคือขมิ้นชันปริมาณที่ใส่ ตามกันดูแบบนี้อย่าใส่ขมิ้นเกินไปกว่านี้นะครับเดี๋ยวจะฝาดแล้วก็เฝื่อนซุปจะไม่ใสเคลียร์นะครับเอาละแต่ว่าท่านผู้ชมเรามีเครื่องเทศเนี่ยทั้งจีนผสมกับขมิ้นนะครับคือฮ่วยซัวกับเก๋ากี้เนี่ยนะครับผสมลงไปในนี้ด้วยก็มีเครื่องเทศที่เรียกว่าเสริมภูมิคุ้มกันกันเอาละครับนี่แต่ถ้าท่านผู้ชมไม่ชอบไก่เปลี่ยนเป็นซี่โครงหมูก็ได้นะครับหรือหมูปั้นก้อนๆหมูสับปรุงรสจะเห็นว่าซุปของเราไม่ได้เป็นซุปที่ขุ่นนะครับเป็นซุปที่ใสพอสมควรเพราะฉะนั้นเวลาเทคนิคเวลาทำซุปก็คือเดือดพล่านเสร็จแล้วระหว่างที่เราซ้อนฟองออกเนี่ยเราก็ปล่อยไฟให้เบาลงครับและให้เดือดปุดเบาๆเบาๆไปเรื่อยๆใช้เวลาสักนิดนึงนะครับเวลาเขาเดือดเบาๆเนี่ยก็เหมือนกับเขาพยายามเอาไข่ขาวของเนื้อไก่ในเลือดเนี่ยนะครับค่อยๆฟอกตัวซุปเขาเองแล้วซุปเขาก็จะได้ใสแล้วก็จะไม่เหม็นคาวนะครับคาวก็จะไม่มีเอาละครับนี่แหละครับท่านผู้ชมครับ2เมนูจบไปด้วยเมนูของขมิ้นชันนะครับท่านผู้ชมครับเป็นสมุนไพรที่เสริมภูมิคุ้มกันในช่วงแบบนี้แหละครับนำมาฝากท่านผู้ชมกันครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเวลาหมดอีกแล้วครับยอดเชฟไทย 8:30 นทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แห่งนี้ครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับเช้าๆตื่นมาแล้วก็ถ้าตาม Facebook หรือว่า Line Official เนี่ยนะครับก็จะมีรายการที่เป็นบอกมาก่อนล่วงหน้าวัตถุดิบมีบอกเรียบร้อยเตรียมไว้เลยก็ได้นะครับแล้วพอเช้าวันอาทิตย์ปุ๊บเรามาทำพร้อมกันครับเอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลานะครับสวัสดีครับ